สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสรรหาแดก Channel ฝากกดติดตามกดบักกะโลให้น้ำแน่ มื้อนี้สิพาไป เฮ็ดกับข้าวพี่น้องครับ ก้อยไก่ครับต้มแซ่บพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ กำลังต้มต้มแซ่บพี่น้องครับต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บ ไก่นะครับพี่น้องครับ ใส่สมุนไพรครับพี่น้องมื้อนี้โอ้แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องไอ้อาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ครับ มีเมนูหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิเป็น เอ่อลาบไก่นะครับเนาะกับ ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาโอ้อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันครับยามแลงครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้ ต้มแซ่บครับพี่น้องครับกำลังต้มกำลังไอ้ ตั้งหม้อพี่น้องครับกำลังตั้งหม้อ อันนี้ ไก่ครับ สีลาบพี่น้องครับ ไก่สีลาบพี่น้อง เนื้อไก่พี่น้องเอาไว้ ลาบพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ผักครับหอมแซ่บๆพี่น้องผักหอมผักหอมพี่น้องผักหอมมาเท่าไงล่ะ อันนี้ก็บักแข้งพี่น้องครับมักคุณแข้งครับจะไปอื่นบักแข้งเด้อคุณแข้งคุณแข้งพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ทานะครับทาเพิ่น ต้มพี่น้องครับอ่าเพิ่นต้มสุกแล้ว ก็จะสิลาบพี่น้องครับ อันนี้ก็เบ้า เบ้าพรครับ จาก เมืองกาญครับได้มารับเชิญมาทำกับข้าวนะครับกับ กับ นะครับคนนี้คนสำคัญนะครับ ฝาก
ครับ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ช่อง ช่องยังก็ฮะ
คนห้องญี่ปุ่น
คนห้องญี่ปุ่นโอ้นี่ครับฝากติดตามด้วยครับพอขั้วจากเมืองร้อยเอ็ดพี่น้อง กับเขาวกับหลายอย่างหลายแนวพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆกันพี่น้องครับยามแลงครับ อ่าตอนนี้กำลังสิเอาเนื้อไก่ลงนะครับลงหม้อพี่น้องครับเอาเนื้อไก่ลงหม้อครับ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าต้มแซ่บบ้านเฮาครับ
เสียดายน้ำ
<laughs> เสียดายน้ำมาทำเป็นว่า กับพ่อครัวครับจากเมืองร้อยเกินครับพี่น้องครับ
นี่น้ำปลานะครับ
เอ่อ น้ำปลาพื้นบ้านตาหน่อไม้พี่น้องตาหน่อไม้พี่น้องครับ ผู้ใดเกิดท่านแน่ตาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องครับ อ่าครับพ่อครัวครับ อันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วยอันนี้พ่อครัวครับ อ่า ผู้ช่วยกุ๊กนะครับ การต้มไก่นี่ แล้วแต่คนต้มเนาะ แซ่บก็แซ่บแซ่บหน่อย
นี่ว่าอีตูไทยครับ
อ่า
อีตูไทยใบได้สอย
นี่เฮ้ยตูไทยครับพี่น้องครับ เฮ้ยตูไทยพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนแรกพวกนี้จังไดครับขั้นตอนแรก
เกี่ยวกระเทียมใส่น้ำมันหมู
ครับพี่น้องครับ กำลังเจียวกระเทียมพี่น้องครับ เจียวกระเทียม พ่อครัวครับผู้ช่วยพ่อครัวครับพี่น้อง
ต้องเฮ็ดสองคนครับ
เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับพี่น้อง
เอายังมาปรุงด้วยน้ำซุป น้ำซุปที่ต้มแล้ว ใส่หอมใส่ข้าวคั่ว
ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ พ่อครัวจากเมืองลอยเกินกับผู้ช่วยพ่อครัวจากเมืองกาญครับพี่น้องครับ จักผู้ใดเป็นไผพี่น้องมื้อนี้มาปะทะกันพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องครับอร่อยอร่อยนำกันครับ พี่น้องครับ หั่นผักของพ่อครัวครับ พ่อครัวมืออาชีพ
พี่น้องได้บ่เคยสูบซ่า
ผักหอมครับผักหอมเปรย์
เจ็บแสบไม่ได้แนบเคียง
ใส่ครับมันสุกซะก่อนครับพี่น้องครับ
คงได้แต่มันมา
ครับผู้ช่วยเชฟครับพี่น้อง ผู้ช่วยเชฟคนรอเฮาครับ โสดไว้ซะครับพี่น้องโสดครับ
น้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกาเว้าเฮานั้น
กำลังสิลงหม้อครับพี่น้องครับกำลังสิปรุงครับ
ใจว่าบุญ
สุดยอดฝีมือครับ ระดับตำราครับเชฟกระทะ เชฟกระทะดำพี่น้องครับมันบ่ขาวพี่น้องเอ้ยอ่าครับ กับ พี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องสรรหาแดก Channel ฝากกดติดตามกดบักกะโลงให้นำแม่ด้วยครับ